อาเซียนตอนนี้ต้องบอกว่าสิงคโปร์น่าจะเป็นชาติแรกนะคะ ที่นำโด่งไปก่อนในการอนุมัติวัคซีนค่ะ แล้วก็คาดว่าจะมีการนำวัคซีนมาถึงประมาณสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็น่าจะทำการฉีดได้หลังจากนั้นนะคะ ซึ่งตอนตัวเลขของผู้ติดเชื้อในสิงคโปร์เนี่ยก็สูงเหมือนกันนะ ของเขามีประมาณ 50,000 กว่าคนนะคะ ที่เป็นตัวเลขผู้ป่วยสะสมโดยทางนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงค่ะ ได้มีการแถลงเมื่อวานนี้ ว่ากระทรวงสาธารณสุขมีมติให้ขึ้นทะเบียนรับรองวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่พัฒนาโดยไฟเซอร์ของสหรัฐร่วมกับไบโอเอ็นเทคของเยอรมนีนะคะ วัคซีนชุดแรกจะถูกส่งมาถึงภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ แม้ผู้นำสิงคโปร์ไม่ได้กล่าวชัดเจนว่าสั่งซื้อวัคซีนของไฟเซอร์แล้วก็ไบโอเอ็นเทคกี่โดสแต่ให้ข้อมูลว่ารัฐบาลเนี่ยทุ่มเงินกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ 22,000 กว่าล้านบาท ในการจัดหาวัคซีนโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งจะไม่ได้มีเฉพาะวัคซีนของไฟเซอร์กับไบโอเอ็นเทคเท่านั้น เขากำหนดเป้าให้ประชากรทั้งประเทศ ปัจจุบันมีคนสิงคโปร์อยู่ 5,800,000 คน ได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ภายในไตรมาสที่ 3 ของปี 2564 ประชากรเขาน้อยนะคะ แต่เขาก็สามารถที่จะกล้าประกาศเลยแหละว่าของเขาฟรีนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ทางนายกรัฐมนตรียืนยันว่าการฉีดวัคซีนให้เป็นไปตามวิจารณญาณและก็ความต้องการส่วนบุคคล และพลเมืองต่างชาติซึ่งมีถิ่นพำนักถาวรในสิงคโปร์ก็สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะคะ โดยตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสิงคโปร์ปัจจุบัน มีตัวเลขสะสมอยู่ที่ 58,325 คน แล้วก็รักษาหายไปแล้วนะคะ 58,208 คน ก็แปลว่าส่วนใหญ่รักษาหายนะคะ เสียชีวิตสะสมนะคะ อยู่ที่ 29 คนด้วยกันค่ะ